นายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัตินะครับผ่านทางคณะรัฐมนตรีในเรื่องของทางยกระดับบางขุนเทียนบางบัวทองของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับเป็นโครงการทางด่วนที่เรียกกันว่า M9 นะฮะ มีความยาวประมาณ 38.85 กิโลเมตรครับเริ่มต้นตั้งแต่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ไปถึงจุดตัดทางต่างระดับบางบัวทองไอ้เส้นที่จะไปแถวสุพรรณบุรีอะไรนู่นน่ะนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณเลี้ยวขวาก็ไปออกบางปะอินอะไรแถวๆนั้นนะครับพูดง่ายๆคือรับรถจากทางภาคใต้ที่จะมาจากพระราม2ก็ดีเพชรเกษมก็ดีเนี่ยนะก็จะไม่ต้องมาผ่านวงแหวนหรือว่าชั้นนอกชั้นในเรียกง่ายคือวง3อ่ะนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับครับค่าบริการก็รถ4ล้อ10 บาทบวกด้วยบาท50 สตางค์ก็นับเป็นกิโลเมตรนะฮะท่านใช้10 กิโลก็10 บาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็เริ่ม ปีหน้าครับคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณสักปี71แต่ว่าที่ประชุมครม.ก็รับทราบนะครับว่าถ้าเกิดเสร็จก่อนละบางช่วงเปิดก่อนเลยได้ไหมจัดไปครับรัฐบาลก็เห็นชอบนะครับว่าถ้าสามารถที่จะเปิดก่อนได้ก็เชิญนะครับ